กูกระเทนเกาหลีเนาะ
มึงจมให้หยังกระดอกกระเดียแต่แซ่บมึงเห็นหน้ากูมึงบ่คือจากเซิงจักเม็ดดิผู้นำกูอุตส่าห์ใส่สุดนี่มากมึงบ่ค่อยแขนจักเม็ดดี
มันสิเสื่องได้จังไร
เป็นหยังล่ะ
เห็นหน้ามึงกูกับเมื่อยพอแห้งแล้วเนาะ
ปาจิโท เหนื่อยก็พักผัวไม่รักก็หาใหม่จะร้องไห้ไปทำไมหาผัวใหม่คอยใหญ่กว่ามึง โย่ กูบอกจักเทียจักครั้งแล้วเวลาเอากับกูนี่มึงอย่าสุกินเหล้ากินยากูบอกให้มึงเศร้าเหล้าเศร้าเบียร์มึงเศร้าได้บ่
<laughs> เลิกเหล้าเลิกเบียร์เมียก็รัก
แม่นบ่
เลิกกิ๊กเลิกกักเมียรักใหญ่ เลิกพนันเลิกมาเมียพอใจ ถ้ามึงเลิกหายใจวันไหนกูชัยโย
เมาอยู่เดี๋ยวนี้มึงแซงให้กูตายสักที
เบิดเมือง
โอ้ยกูมาเบียร์คักเบียร์แหน่แท้
เดี๋ยว
แม่นหยัง
ผัวเจ้าตี
เออผัวคอย
เห็นได้ผัวเป็นตัวเป็นตนปีนี่ล่ะไปได้มาจากไสวะเนี่ย
อ้าวข่อยก็มาหาขายของมานี่ข่อยมาเบิ่งที่ข่อยจองที่ไว้เรียบร้อยแล้ว
นี่นะ
เออจองที่ข่อยสิเอาของมาขายจะได้ตัวนี้แม่
โอ้ยดีแล้วงานหมอลำเขาตกจองที่เอาของมาขาย
ขายเหล้าขายยามากันนี่มันก็เป็นลูกค้าข่อยหันลา
อันได้กันมานี่นะ
แม่นแล้วมันมากินเหล้าร้านข่อยเมื่อ5,000มันบ่มีเงินจ่ายข่อยเลยเอามันมาสีใส่หนี
เอาคือสิอยู่น้ำกันหลายมือคือสิอยู่น้ำกันโดด
เอาก็หลายมือจังไหนมันเป็นหนี้ข่อย5,000
เออ5,000
โอ้ยนี่5,000กูนอนนะมึงสองคืนมันก็จุบเลยดิ
เอาเที่ยละ2,500
2,500สองคืนเป็น5,000
โอ้ย
จูบจังไดหมู่บ้านนี่มักอันนึงมันเป็นหนี้กู200มันมาสี่ให้กูหาเทียม
เอามันมีผู้เป็นหนี้มึงอีกอยู่
มันก็เป็นหนี้ตัวกูเปิดธุรกิจขายของไม่เหรอแค่ก็ฟ้องเบียร์คุณเอากูก็ได้
โอ้ยเออมื้อนี้มาจองหมองขายของ
แม่เดียวเจ้าเบิ้งไปให้ข่อยเนี่ยล็อกข้างนอกนี่เขาเจ้าล็อกละ2,000 3,000ข่อยก็แพงคือกันได้ล็อกของข่อย
เท่าไหร่หรอกเจ้า
2,000คุณไม่เอาที่แค่แรกซับแดดหมานี่เอาแพงคัก เมื่อนี้ต้องเอากำไรให้ได้ไปขนของมาตั้งร้าน
เออไปไปไป
ไปครับ
เมื่อนี้ครับเปิดป้องกระเทยขึ้นมาสิมาอุดหนุนหลาย
เมียแม่ค้านี่มันก็ยากจังซี่ล่ะ
เออพ่อใหญ่สิอุ้มลูกอุ้มหลาน
โอ้ยมาปีนี้กูก็รับบทหนักโคตรพ่อโคตรแม่มัน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว พ่อใหญ่เจ้าสิอุ้มลูกอุ้มหลานไปใส่
มันบ่เป็นลูกแล้วยะนี่
ผู้ใด
เมียคอยแท้ๆนี่ล่ะ
บักหลอน
ไม่ยัง
มึงได้เมียแล้วที
เมียนี่นะโอ้ยมึงจะสอโลนไหนกูเห็นหนักกิน
ก็คือสิอุ้มคือสิหักมันแห้งแท้
เอากับเมียคอยน้องมันตาบอดก็เลยอุ้ม
บอก
หนักเลย โคตรพ่อโคตรแม่เบิ่งที่ดาซัวสิปิดฤดูกาลเอวข่อยสิบ่สุก
อดเอาอด
แม่นผู้ใดออกหัวคิดให้ข่อยอุ้มนี่เขาว่า
โอ้ย ขึ้นมาเอา เดี๋ยว เห็นบอมึงถิ่มมันแห้งเห็นบอบักลา เสียเสร็จเลยเมียมึงบัดตาบอดว่าพ่อเสียเสร็จตื้อ
บ่ได้ล่ะ
เป็นไง
มันเสียเสียนแต่มือเกิด
เอามึงได้เมียเสียเสร็จตาบอดบอก
ก็ทั้งเสียเสียนทั้งตาบอดพิการสองทง
เสียมันก็เสียต่อเสียนต่อหีกูบ่เสียเสียน
นะ
เดี๋ยว
ฮะ
พักกันเป็นที่อย่างก่อนเดียว
เป็นผัวกับเมียกัน
ขอถามถึงอาชีพไม่ได้ว่าผัวกับเมีย
โอ้เป็นหมอลำ
เออ
พี่น้องฟองไปโอ้ยก็เคยเห็นตาหมอแค่ตาบอดเมื่อนี้เขามาเห็นหมอลำตาบอดมาเบิ่งน้ำกันบัดเนี่ย
บ่เคยเห็นกี่
บอ
ไหวซะที่
ไปหลัง
ไหวคอยนี่แล้ว มีพี่บอกพี่มีน้องบอกน้อง บอกแม่มึงนำมาไหวกูเลย
เจ้าอย่าเล่นกับมันยังวะ
ถ้าบ่มีการบ่มีงานพากันเห็นอย่าง
เนี่ยบ่มีการบ่มีงานหารับจ้างรับบายแล้วเนาะคนมีมันสมองอยู่
มาคุยมึงจะไปรับจ้างหยังได้อีหลา
เว้ยย่ามหน้าข่อยก็รับจ้างโลกก้าแล้วเว้ย
กูแล้ว
ไต้บัตรถือสมาธิซ้ำข่อยประเภทเทียบเปียกโลกก้า
ลกในมือละจักมัด
โอ้ยบ่ท่านพ่อเที่ยงแล้วเว้ยได้500 มัดพุ่น
กูแล้ว
กูอยากเห็นทามึงโลกกาหาอีนี่
เจ้าอยากเห็นปานนันตีเอา
อยากเห็นล่ะหรอ เห็นเบิ่งเอา
เฮ็ดเวียกเฮ็ดการเฮ็ดงานเด้อสำหรับอีหานี่คอยให้มันเป็นที่หนึ่งจังมาคอยเอามันเป็นเมีย
ขอเห็นเบิ่งในโลกาโลกา
การลกก้าแม่นบ่
เออ
อุ้ยโกดกก้ามันลงตะกร้าเอาลงตะกร้าลงตะกร้าลงคันแท้เบิ่งลงคันแท้ลงคันแท้ เอาลงคันแท้ลงไปเดี๋ยวนี้ลงไป ลงคันแท้
เอาลงแล้วเอาลงแล้ว
เอาลงดกดกอันนี้ดกดกขึ้น ดกขึ้นดกเว้ยฝ้าวดกนี่ดกขึ้นดกขึ้น ดกดกดึง ดกแล้วดกแล้วเอาเตะมันเตะ เตะเตะสุดเตะ
เตะกะ
โอ้ยฝ้าวเตะเนี่ยเตะ บอกให้เตะเตะ มันบ่เตะแต่ไง
เอาก็เตะจังได้ขี้ดินติดอยู่ห่างกา
บ่แล้วมันซีดขี้ดินก็ออกเองเหลือแต่หากเขาเป็นแหล่งอยู่
อันนี่ลกก้าจะได้ข่อยอยากเห็นเจ้าเบิ่งข่อยตัดอ้อย
พี่หายตาบอดมึงจะคุยหลาย
ข่อยบอดตาตาเนี่ยมือกูบ่บอดนี่
ก้อยก็อยากเห็นแต่ทาอันจะตัดอ้อยนี่
โอ้ยบ้านผืนนี่ซีดทรายเลยประเภทตัดอ้อย
เอาลองเห็นเบิ่งดู
ตัดอ้อยก็เป็นได้ไง
เอาเห็นเบิ่งดูเอา
ตัดอ้อยมันบ่ล่ะอุ้ยหน้านั้นมันหน้าแรกเนาะฮอดเอาก็ต้องใส่เสือแน่นอนนะเว้ยเอาเฮ้ยเฮ้ยใส่เสือคนเฮ้ย
เดี๋ยวแขนยาวนี้มันค่ายนี่อ่อย
มันค่ายมันค่ายมันฮอด
ใส่เสียแขนยาว
ใส่เสือสูบ สูบแขนซ้ายแขนซ้ายอีหาลงมึงแขนซ้าย สูบ สูบโอ้ยสูบสูบมันสูบบ่ได้ มันบ่ใส่ เอาเสือทีมเอาเสือมาไว้
โอ้เสียเวลา
มันบ่ใส่ดอก มันว่า ผิวขี้มันดีมันว่า
เอาเสียเวลาเอาตัดอ้อย
เอาเสียเวลาเสียเวลาเอาลงปลาไว้ ลงปลาไว้เลย ลงลง ขึ้นมาพี่
สี่แล้วบ้านผือปลูกอ้อยใส่ให้หน้ากับเป็น
ขึ้นมาพี่โอ้ย ลงป่าอ้อยเอาสางสางใบอ้อย
ขอ
สางใบอ้อย สาง สางปึ๊บ นั่นสางใบอ้อย โอ้ยอีแหงมึงตัดไป สางใบอ้อยมันสางลงทั้งลุม เออเอาตัดไป ตัดไปเออตัดตัดไปตัดไปตัดตัดตัด เออตัดเงาบันนี้ตัดเงาตัดเงา เอามัดทบบันนี้มัดทบ